สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถขนาดสามตันอยู่นะครับ เราก็จะมาแนะนำเป็นตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับสามตันเรามีสี่ตันเราก็มีนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นตัว สามตันนะครับของโคมัสุนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ อ่ารถสีสันตัวรถเดิมๆเลยนะครับอ่าอาจจะมีช่วงล่างนะครับที่เฟรมนะครับ เก็บสีเป็นบางส่วนแล้วนะครับคันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคามาดูรถมาคุยกันได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมสีสันตัวจริงนิดนึงนะครับ อ่าสีสันตัวจริงก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ เดิมๆนะครับ อาจจะเก็บสีบุ้งกี่ไปนะครับ บางส่วนนะครับ นะครับ ก็สีสัน ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นะครับ แต่สวยๆนะครับ เครื่องสดๆเลยนะครับคันนี้เครื่องสดมากนะครับ เครื่องสดและสวยมากนะครับ แห้งๆครับ แห้งๆ สดๆเลย นะครับ อ่า ตัวสี่ตันเราก็มีนะแต่ว่าสี่ตันเราจะเป็นแคทนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นแท็กยางนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หา ขนาดอ่าสามตันอยู่นะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดลองระบบให้ชมนะครับ มาชมระบบการทำงานกันไปเลยนะครับ ชมพร้อมกันเลยนะครับ มีให้เลือกนะครับ ตัวสี่ตันเราก็มีนะครับสี่ตันเราจะเป็นแคทนะครับแคทจอดอยู่ด้านในนะครับ เก่านอกเหมือนกันนะครับ เอ่อเดี๋ยวชมระบบการทำงานกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองระบบให้ดูนะครับคันนี้ระบบดีจริงๆนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ระบบค่อนข้างที่จะ ดีและสมบูรณ์อยู่นะครับคันนี้ ไวนะครับค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่หารถในราคาไม่เกินสามแสนนะครับ ตั้งงบไว้ไม่เกินสามแสนลองมาดูได้นะครับ ตัวสี่ตันเราก็จะมีนะครับ แต่ว่าเป็นแคปด้านข้างนะครับ รถยังไวดีอยู่นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ ช่วงล่างนี่ก็โอเคนะครับใช้ได้ ครับแรงดีนะครับ หมุนปิดตัวได้สบาย นะครับ เต่ากระต่ายยังใช้ได้นะ อ่ะเต่านี่กระต่ายนะครับ กระต่ายเดินไวเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่หารถ สามตันอยู่ลองมาดูนะครับเรามีสามตันมีสี่ตันนะครับ อ่าสี่ตันเราก็ราคาประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับลองมาดูรถมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายตัวแคทสี่ตันให้ชมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ